คอนเทนต์ ครีเอเตอร์ปัจจุบันยังกล้ากล้ากลัวกลัวครับ ผมคิดว่าต้องทิ้งความกลัวไว้ แล้วก็กระโจนลงไปเลย อย่างที่ผมทำตอนใหม่ ๆ ส่วนใหญ่คนที่ทำคอนเทนต์จนมีคนยอมรับเนี่ยเริ่มต้นเป็นอย่างนี้หมดแล้วครับ เริ่มต้นก็จะไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ตัวเองทำมีคนดูไหม ทำได้ดีไหม ทำต่อเนื่องได้ไหม ต้องทิ้งคำถามเหล่านั้น แล้วก็ทำอย่างเดียวครับ เหมือนกับ ที่เขาบอกว่า just do it ของไนกี้แหละครับ คือกระโดดลงไปทำระหว่างทางเราจะเรียนรู้ไปเอง ระหว่างทางเราจะรู้ว่าอันนี้ทำแล้วมัน work อันนี้ทำแล้วไม่ work ไม่เป็นไรครับ ถ้าเราทำ10อย่าง แล้วมัน work สัก2อย่าง โอเคเลยครับ บางคน work อย่างเดียวทำ100อย่าง เขาก็ประสบความสำเร็จ เพราะว่าไม่มีใครจำความล้มเหลวคุณได้ เขาจะจำความสำเร็จของคุณได้เท่านั้นเอง ดังนั้น ทิ้งความกลัว สร้าง ความ ตื่นเต้นตื่นตัวของเราโดย passion ของเรา สิ่งที่ชอบอะไรที่สุดทำสิ่งนั้นก่อน แล้วมันจะบอกเราเองครับว่าเส้นทางข้างหน้าเนี่ย มันสนุกสนานมาก ที่สำคัญคือว่า ตอนทำเนี่ยคุณต้องรู้สึกตื่นเต้นสนุกกับมัน ถ้าคุณทำแล้วเบื่อคุณต้องถามตัวเองแล้วครับว่า มันคงไม่ใช่เรื่องที่คุณชอบนักมั้ง ถ้าหาตัวเองเจอเมื่อไหร่ เราจะเจอเส้นทางนั้นครับ คนข่าวกับคอนเทนต์ ครีเอเตอร์ต่างกันตรงที่ว่าคนข่าวคิดว่าข่าวเท่านั้นที่เป็นคอนเทนต์แต่คนสร้างคอนเทนต์นั้นอะไรอะไรก็ได้ที่เป็นคอนเทนต์คำว่าคอนเทนต์มีคำนิยามสั้นๆครับ คอนเทนต์คือสิ่งที่เราสนใจและทำให้คนอื่นสนใจด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เราคิดว่าไร้สาระสมัยหนึ่ง แต่พอเราเห็นว่าเอ๊ะเรื่องเดียวกันที่ทำให้อีกคนหนึ่งเล่าได้สนุก และมีคนสนใจ นั่นเป็นเพราะว่าเขารู้ว่าคอนเทนต์ไม่มีข้อจำกัด ไม่มีการตีกรอบตายตัวว่า นี่คือคอนเทนต์หรือว่านี่ไม่ใช่คอนเทนต์ไม่มีครับคอนเทนต์ใช่หรือไม่ใช่อยู่ที่เราสร้าง ไม่ว่าจะเป็นดนตรี ไม่ว่าจะเป็นกีฬา ไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์ หรือสำหรับผมนี่เรื่องราวของคนธรรมดา เดินเจอใครข้างถนนนี่เป็นคอนเทนต์ได้หมดเลยครับ